กักโรควันนี้วันที่หกละ มันจะมีสองตัวที่ว่ายแบบ เอื่อยๆอ่อยๆลอยมั่งแล้วก็แยกฝูงมั่งแล้วก็จมก้นอ่างมั่งในระหว่างกักโรค น่าจะเป็นโรคเหงือกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอส่องดูทีละตัวเลยเลยกัน มองเห็นไม่ค่อยชัดเหมือนมืดอ่ะโอเค เหงือกแดง ตัวนี้โอเคเหงือกแดง เวลาดูต้องดูทั้งสองข้าง โอเคตัวนี้ผ่าน ตัวนี้แดง ตัวนี้แดง ตัวนี้ อ่าตัวนี้เหมือนจะมีเป็นขีดขาวๆเล็กน้อย ตัวนี้หนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวต้องจำไว้ก่อนตัวนี้นะ ลายออกดำๆหน่อย อันนี้ผมวางยาสลบไว้นะ จะได้ดูได้ง่ายๆ แล้วก็จะได้แบบ ถ่ายคลิปให้ดูกันง่ายๆ ตัวนี้ โอเค มีอยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับชุดนี้ ตัวนี้ก็ปกติตัวสุดท้าย เห็นไม่ชัดนะตัวนี้ โอเค ก็คงจะเป็นตัวนี้ตัวเดียว มี เป็นขาวๆนิดเดียว แต่ถ้าปล่อยไว้อะเรื่องใหญ่แน่ ก็เดี๋ยวจะทำการฉีดยา ตัวนี้นะครับเป็น A plus ปลาขนาด เนี่ยประมาณสองนิ้วเนี่ย ก็จะใช้ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี ก็พอละ ฉีดวันเว้นวันจนครบสามครั้งนะครับ เดินยาช้าๆ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็รอให้ฟื้นจากยาสลบ